บัดนี้วันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หก ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร เขียวชอุ่ม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุ หะโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพ เมตตังกโรธมานุสิยาปชายาทิวาจารัตโตจะหารันติ เยภริงตัสมาหิเนรคถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังละตานังปณีตัง นะโนสามังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขะยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชฌคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยี สุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยา สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามานัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอมตังคะ วิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงภุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะทินทะกิโรปะทวิงสิโตสิยา จตุภิวาเตภิอสัมปะกัมปิโยตถุปมังสัปปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติ ภุสัปปะมัตตานะเตภวังอะถามมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหวัสสทัสสนะสัมปปทายะ ตยัสสุธัมมายะ ชะหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิกันจะ สีลพัตังวาปิยทันติกินจิตะ จะหูตะปาเยหิจะวิปมุตโต ชะจาภิธานานิ อภัพโภกาตุง อิทัมปิสังเฆรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิญจาปิโส กัมมังกะโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทธเจ ตะสาวาอภัพโภโสตัสสะปฏิชฌทายะอภัพ พะตาทิฏฐปภัสสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปะคุมเพยถาพุ สิตักเคคิมหานามาเสปะธัมมัสมิงคิมเหตทูปมังธัมมวรัง อเทสยินิพพานคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญญูวระโท วลาหะโลอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุราณังนวังนัตถิสัมภวังวิรตจิตตายะติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรา ยะทายัมปะทีโพอิทัมปิสังเครัตนังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตัง เทวามนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนามัสสามะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวา ยานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามะสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ขะยายัง วิหะระติ ขะยาสีเส สัทธิง ภิกขุสะหัสเสนะ ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ สัพพัง ภิกขะเว อาทิตตัง กิญจะ ภิกขะเว สัพพัง อาทิตตัง จักขุง ภิกขะเว อาทิตตัง รูปาอาทิตตา จักขุวิญญาณัง อาทิตตัง จักขุสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เวทะยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคะกินา โทสะกินา โมหะกินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามะระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ โสตัง อาทิตตัง สัทธาอาทิตตา โสตวิญญาณัง อาทิตตัง โสตสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง โสตสัมผัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เวทะยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคะกินา โทสะกินา โมหะกินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามะระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ ฆานัง อาทิตตัง คันธาอาทิตตา ฆานวิญญาณัง อาทิตตัง ฆานะสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง ฆานะสัมผัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เวทะยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคะกินา โทสะกินา โทหะกินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามะระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ ชิวหาอาทิตตา ระสาอาทิตตา ชิวหาวิญญาณัง อาทิตตัง ชิวหาสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เวทะยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคะกินา โทสะกินา โมหะกินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามะระเณนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วะทามิ กายโย อาทิตโต โผฏฐัพพาอาทิตตา กายวิญญาณัง อาทิตตัง กายสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เวทะยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคะกินา โทสะกินา โมหะกินา อาทิตตัง ชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังมโนสัมปัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยา ชรามรณีนะโสเกหิปะริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปิ นิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสสมิงปิ นิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติฆานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติฆานวิญญาเนปินิพพินทติ ฆานาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังฆานาสัมผัสสปัจจยา อุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโพธเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปิ นิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติสัม ธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิม วิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีตะญาณังโหติ ขีณาชาติวุสิตัง พรัมหมจริยัง กตังกรณียัง นาปรังอิทัตตายาติปาชานาติติอิทามะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยาการณัสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ สัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามัน มาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสสะนะยิทังรูปังอาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพถะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยัสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตา ตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตินาจารภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสสะนะยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะรัพเพถะ จะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตติ นะจะรัพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสสะนะยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ รัพเพถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโคภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะ สังวัตตินะจะรัพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติ สังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอ ภาวิสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตยุงรัพเพถะ จะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ ยาสมาจะโคภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะ สังวัตตันตินะจะรัพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอะภะวิสสะนะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพถะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจา วาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสามนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโน เหตังภันเตตัสมาหิตา ภิกขเวยังกิญจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวา โอลาลิกังวาสุขุมาวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวาสัพเพเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตัง ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนา อัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญา เนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง เยเกจิสังขาราอตีนะอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทธาวาโอราลิกาวา สุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวา พหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะ เนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพพินทติเวทนายาปิ นิพพินทติสัญญายาปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิง วิมุตตมีตังญาณังโหติขีนาชาติวุสิตัง พรัมหมจริยังกตังการณียังนาปารังอิทัตตายาติปชานาติติอิธามโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิง พัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิ วิมุตจิงสูติ